เชื่อมต่อกล้องแล้วเข้าโปรแกรม AutoID Network Navigator ไปที่แท็บ Ethernet กำหนด ไอ พี address ของเครื่องอ่านบาร์โค้ดและกดที่ปุ่ม Start the Setup Wizard กด Next เลือก Computer กด Next กด Next อีกครั้ง ป้อน ไอ พี และพอร์ตของคอมพิวเตอร์ที่จะรับข้อมูลให้เรียบร้อย โดยสามารถเลือก Output the same data to an additional พี ซี or พี แอล ซี เพื่อส่งข้อมูลไป สอง อุปกรณ์พร้อมกันได้ แล้วกด Complete กดโอเค กดปุ่ม Send Configuration มุมขวาบนเพื่อส่งข้อมูลไปหาเครื่องอ่านโค้ดแล้วกด โอเค จากนั้นกดปุ่ม Disconnect เครื่องอ่านโค้ดกับโปรแกรม เปิดโปรแกรม AutoID Keyboard Wedge เลือกการ์ดแลนที่เชื่อมต่อกับเครื่องอ่านโค้ด แล้วกด Start ทำการอ่านโค้ดแล้วข้อมูลจะปรากฏที่แถบ Receive Data ทำการปิดโปรแกรมซึ่งโปรแกรมจะทำงานอยู่เบื้องหลัง แล้วเปิด Notepad ขึ้นมา และนำเคอร์เซอร์วางตำแหน่งที่ต้องการรับข้อมูล ทำการอ่านโค้ด แล้วข้อมูลที่ได้จะขึ้นที่โปรแกรม Notepad ตามลำดับ